สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวให้ฟรีที่สุดกัน คือบางอย่างมันก็ต้องใส่โค้ดเนี่ย มากันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเปลี่ยนตัวละครนี้ ตัวละครนี้ โอเค เลือกสีผิว ผิวนี้แล้วกัน ตัวหลักจะสีขาว เดี๋ยวท้ายคลิปจะทำอะไรให้ดู ว่าทำไมถึงต้องเลือกขาว อ่า ผมไหนดี แบบแรกก็ หัวโผล่อีกแล้ว ใส่ผมนี้ทีไร หัวโผล่ทุกที ยกเว้นแต่ว่าเอาหนังสือมาปิดเอาไว้นะ โอเค แล้วหน้าตาก็ที่พอเหมาะมากที่สุดก็อันนี้เนี่ย นี่ แล้วก็มีสองชิ้นนะที่แนะนำเลยก็คือ สองตัวนี้ น้องเขียวตัวนี้ กับสมุด สมุดจะซับซ้อนนิดนึงนะ แต่น้องเขียวก็ไปใส่โค้ดมานะ นี่ ได้มันตั้งนานแล้ว อ่า เอาเป็นว่าใส่หนังสือแล้วกันนะ และชุด เราจะ เออ เราก็จะสอนทำชุดแบบสวยๆ โดยไม่ต้องเติม Robux เลยนะ ก่อนอื่นทุกคนก็ไปหาชุดนี้มานะ หมายถึงเสื้อนี้ เอาแล้วทุกคนก็ไปเอาชีเชิ้ตตัวนี้นะ แป๊บหนึ่ง โอเค ทุกคนก็น่าจะเคยทำนะ แป๊บหนึ่ง นี่ ชีเชิ้ตตัวนี้ มันก็จะได้ชุดประมาณนี้มานะ อ่ะ ต่อกันเลย แล้วบรรยากาศตอนนี้ก็คืออัดตอนกลางคืนนะ ตีสามกว่าๆ ยังหนาวเลย ถ้าได้ยินเสียงอะไรตึกๆก็ไม่ต้องสงสัยนะ ขยับแท็บเล็ตอยู่ แป๊บหนึ่งนะ โอเค แล้วก็มันมีหุ่นใหม่เข้ามา ก็เลยไปใส่เข้ามา แล้วก็ปรากฏว่าได้แว่นนี้มา ยังเข้า โอเค มากันเลย มีสร้อยอีกไหมนะ
อีกสักพักเถอะครู คือฉันเนี่ยเป็นคนนิสัยเสีย ถ้าได้ช่วยใครแล้วเนี่ยต้องช่วยถึงที่สุด จนกว่าฉันเนี่ยจะรู้ความจริงทั้งหมดให้ได้
ไม
คุณกุ้งงาม ฉันขอพูดตรงๆเลยแล้วกันนะ
อืม
ฉันคิดว่าคุณอาของคุณเนี่ย คิดไม่ซื่อกับบริษัทฟิเรกของคุณ
เอานี้แล้วกัน แล้วก็สงสัยอย่างหนึ่งนะ ใส่โค้ดไฟม่วง กับหนังสือที่มันลอยไปแล้วทำไมมันไม่ได้เลยอะ ครั้งแรกใส่ไปแล้วได้แต่สองอันนี้มา นี่ อย่างแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะ อย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปก็ลองทำดูนะ นี่แบบนี้ คือแบบนี้มันจะแต่งตัวสีเหลืองมากที่สุดนะ นี่สีเหลืองมาก ขนาดผมยังสีเหลืองเลย มีซันอยู่ข้างหลังด้วยนี่ อันนี้ก็แต่งตัวสีชมพูนะ เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน ขอกดหยุดเอาไว้ก่อน